มาพูดตอนนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาแล้วจ้า นี่ก็ทุ่มครึ่งแล้วอะ เดียเนี่ยประหยัดเวลาไปหน่อยนึงไม่งั้นก็กลับบ้านช้ากว่านี้อีกเนาะเพราะว่าเลิกงาน4 โมงเสร็จปุ๊บก็ขับ เข้าไปในเมืองเลยแล้วก็นั่งรอ เวลาที่ตัวเองมีอีกเป็นชั่วโมงเลย มาพูดถึง การ ระหว่างแว่นสายตาแล้วตรวจค่า ตรวจตาสำหรับคนที่ทำแว่นสายตาแล้วก็ตรวจตาสำหรับคนที่ทำคอนแทคเลนส์นะ สำหรับคนที่ไม่เคยใส่คอนแทคเลนส์เลย ที่สวีเดนนะ ก็แปลว่าคุณยังไม่มีค่าสายตาที่สวีเดนใช่ไหม ให้แนะนำว่าถ้าสมมติอ่ะ คุณสองจิตสองใจ ถ้าคุณอยาก ใส่แว่นสายตาด้วยแล้วแบบบางครั้งอยากจะมีคอนแทคเลนส์ไว้ใส่เพื่อเวลาแต่งหน้า คือหรือว่าเวลาจะออกงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือวันไหนอยากสวยบ้างแบบไม่อยากใส่ แค่แว่นสายตาก็ให้แนะนำว่าเวลาตรวจค่าสายตา เวลาตรวจค่าสายตา ให้บุ๊กตรวจ สำหรับ คอนแทคเลนส์ไปเลยสำหรับคนที่ไม่เคยใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรก ไปเลยเพราะว่าค่าสายตาของคอนแทคเลนส์เนี่ย สามารถตัดแว่นได้เว้ย เพราะว่าการแต่มันก็จะแพงกว่านิดหน่อย เพราะว่า มันแตกต่างยังไงเพราะว่ามันแตกต่างก็คือตรงที่เขาตรวจค่า เขาตรวจเหมือนเวลาเราที่จะมีแว่น แล้วก็สิ่งที่ตรวจเพิ่มขึ้นมาก็คือตรวจ ความดันลูกตา แล้วทำไมถึงแพงกว่าเพราะว่าเขารวมค่า คอนแทคเลนส์ไปด้วย10เท่าไหร่นะ10คู่ป่ะวะ นึกก่อน5 10ใช่รวมทั้งหมด10คู่เป็นคอนแทคเลนส์ที่แบบ ครั้งเดียวอะครั้งเดียวทิ้งอะ รายวัน ก็คือรายวันอะเนาะ คือตอนแรกอะแล้ว ก็ดูหลายๆถ้าคนอยู่ในเมืองนะเมืองอะถ้าไม่ได้อยู่บ้านนอกแบบเราเนี่ยก็ดู เปรียบเทียบดูหลายๆร้านเลย ที่อูเหมียวอย่างเงี้ยจะมีร้านแบบ ประมาณ5-6 ล้านเลยมั้งอุ้ยไม่ใช่5-6 ล้านสิเกือบ10 ล้านอะที่แบบ แต่ละเจ้าที่บริษัทไม่เหมือนกันเนาะ เราก็เข้าดูในอินเทอร์เน็ตว่า ร้านไหนราคาดีที่สุด แล้วแบบเราโอไหม หรือว่าบางคนแบบว่า ชอบบางคนก็ชอบร้านมีร้านแบบร้าน2-3ร้านในดวงใจ ก็ดูหรือว่าบางคนที่แบบ มีร้านส่วนลด บัตรนักเรียนมั่งส่วนลด เขาเรียกว่าที่ทำงานหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยก็เลือกตามใจชอบใช่ไหม พอเลือกร้านเสร็จปุ๊บก็บุ๊กเลยนะบุ๊ก ตรวจค่าสายตา สำหรับคนไม่เคยมีคอนแทคเลนส์ ก็คือคุณก็จะได้ พอตรวจค่าวันแรกที่ไปใช่ไหมเขาก็จะ มีตรวจค่าสายตา เขาให้ตรวจนี้ก่อนตรวจ ความดันตาก็จะยิง ลม แค่เนี้ยแล้วเราก็จะกระพริบตาได้เขาก็จะดูว่า ปกติไหมแล้วเขาก็จะให้ดูแบบ ต้นไม้เล็กๆไกลๆอะไรอย่างเงี้ยดูใกล้ไกล แล้ว ก็ไปนั่งอีกห้องนึงก็ไปตรวจ แบบตรวจใช่ดูหนังสือ ดูตัวหนังสือว่าอ่านเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนตรวจแว่นทั่วๆไปใช่ไหม แล้วก็แป๊บนึงนะ ไม่แน่ใจว่าซักประวัติก่อน หรือเปล่าหรือว่าซักประวัติทีหลังก็ถามว่าแบบกรรมพันธุ์มีใครไหม หรือว่าแบบ กินยาอะไรแพ้อะไรหรือเปล่าแพ้ยาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นคำถามที่เกี่ยวกับสายตานั่นแหละ แล้วก็ นั่นแหละแล้ววันนั้นก็ตรวจเสร็จแล้วใช่ปะพอตรวจอะไรเสร็จปุ๊บแบบตรวจโคตรจะละเอียดแล้วเขาก็จะ นึกก่อนใช่พอตรวจละเอียดเสร็จปุ๊บ ใช่แล้วเขาก็ไป ถ้าเป็นแว่นเขาก็จะแบบว่าเอาแว่นอันเก่าเราไปดูใช่ไหม ใช่ถ้าสมมติอะจะทำแว่นเขาทำแว่นด้วยหรือว่าจะทำแว่นเขาก็จะเอาแว่นเราไปดู แล้วก็ถามว่าแว่นอันเนี้ยกี่ปีแล้ว ใช่หรือว่าคอนแทคเลยเขาถามว่าแว่นเนี้ยกี่ปีแล้ว ใช้มานานหรือยัง อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนั้นเราอ่ะแบบเห็นได้ชัดเลยว่าทำไมเหมือนแบบโอ้จะ4 ปีแล้วอ่ะแว่นอันเนี้ย ว่า เหมือนจะ4 ปีแล้วนะแล้วก็เลยแบบ มันเห็นได้ชัดเพราะว่าตอนแรกคิดว่าพอเลิกงานมาทำไมปวดหัวจังก็นึกว่ากินน้ำน้อยที่แท้เอาไปเอามาอ๋อเป็นเพราะที่แว่นเพราะว่าตั้งแต่เปลี่ยนแว่นมาปุ๊บไม่เคยปวดหัวเลยเนาะเลิกงาน <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าแบบเพราะทำงานหรือว่ากินน้ำน้อยก็เลยปวดหัวที่แท้ไม่ใช่ แล้วจะมีอะไรอีก ใช่พอตรวจสายตาอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเอาคอนแทคเลนส์ที่เขาคิดว่า คือมันจะตรวจละเอียดมากกว่า ทำแว่นน่ะ ละเอียดมากมากกว่าทำแว่น แล้วเขาก็ไปเอาคอนแทคเลนส์อะมา พอเขาคิดว่าแบบละเอียดแล้วเขาก็ไปเอาคอนแทคเลนส์มา แล้วก็มา ลองใส่ให้เราเว้ยโคตรจะไวแบบประมาณ5 นาทีได้สองข้างละเขาก็ปุ๊บปุ๊บ แบบแล้วข้างซ้ายอ่ะมันร่วงจากมือเขาเว้ยเขาบอกว่าโอ๊ยมันก็แค่ไหลอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดว่าแบบเขา professional ไงเพราะว่าเขาทำ แล้วแบบเขาแบบกดเข้าไปในตาเลยกดอย่างนี้เลยนะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันกดเข้าไปในตานี่หว่า ปุ๊บแล้วเราก็แบบ เป็นครั้งแรกภายในแบบโหตั้งแต่มีแว่นมากี่ปีเนี่ยคือแบบ5 ปีเลยมั้ง คือใส่แว่นตลอดถ้าเกิดไม่ใส่แว่นนี่คือเห็นมัว เห็นหน้าคนไม่ชัดไกลๆอะไรเงี้ย ก็แบบเป็นความรู้สึกครั้งแรกที่แบบว่า ไม่มีแว่นก็มองใกล้มองไกลชัดเหมือนแบบชัดมาก ก็เลยแบบ โคตรดีใจอ่ะ <laughs> พอเขานั่นแหละก็คือทำไมค่าตรวจแพงเพราะว่าเขารวมค่าคอนแทคเลนส์ที่เขาใส่ให้เราใช่ปะเขาก็ให้เรามองอะไรเงี้ยแบบโอเคชัดเปล่านู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ยเขาก็ถอดออกแล้วก็ <laughs> อดเลยก็นึกว่าใช้กลับบ้านไม่ใช่ไงเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าถอดเขาถอดยังเองไงใช่ปะเขาก็บอกว่า ถ้าเห็นกะคอนแทคเลนส์อันเนี้ยชัดเขาก็จะสั่งค่าสายตาที่เขาใส่ในคอนแทคเลนส์นี้แหละ <coughs> เขาก็สั่งให้เราเว้ยเขาก็สั่ง10 คู่ เขาว่าถ้าอันเนี้ยชัดเขาก็จะสั่งค่าสายตาแบบเนี้ยที่เขาใส่ให้เราตอนเนี้ย10 คู่ พอใส่ให้พอสั่ง10 คู่ใช่ไหมเขาบอกว่าสักประมาณ7 วัน 10 วันเนี้ยก็น่าจะมาแหละงั้นนัดรอบถัดไปอ่ะวันไหนสะดวก ไอเราก็บอกว่าวันนี้สะดวกไหมเขาก็บอกมาประมาณ10 วันให้หลังเนาะเขาบอกว่าวันนี้สะดวกปะล่ะวันเนี้ยวันที่8เราก็เลยบอกว่าสะดวกนะหลังจากเลิกงาน เดี๋ยวมาอะไรเงี้ย พอวันเนี้ยเลิกงานเสร็จปุ๊บก็ไปใช่ปะใช่เขาก็มี10 คู่ใช่ไหม ก็คือแพ็คหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวดูกัน แพ็คหนึ่งอยู่นี่ นั่นแหละอ่ะวันนี้เราก็มีของเรา10 คู่เว้ย แล้วเขาก็นัดเวลารอบนี้ก็คือให้เวลา1 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะ เพื่อให้เราอะลองใส่ คอนแทคเลนส์ต่อหน้าเขา ไอเราก็นึกว่าเขาแบบ เขาจะโชว์ให้ดูที่แท้เขาแค่อธิบายก่อนนะ เขาก็เปิดบัวชัวก่อนเว้ย เปิดว่า หายไปไหนแล้วบัวชัวเดี๋ยวบัวชัวให้ดู นี่ไง ก็จะมีบัวชัวอันอย่างเงี้ย มา แล้วก็บอกว่าต้องทำยังไงใช่ไหม อันนี้คือคอนแทคเลนส์นะ กล่องหนึ่งอ่ะก็จะมีห้าอัน อันนี้ Venstre Venstre ก็คือข้างซ้ายเนาะ และอีกอันหนึ่งก็คือทางขวา เพราะว่าค่าสายตาเราไม่เท่ากันนะเขาบอก ก็งงว่า ไม่เท่ากันยังไงวะ อ๋อ มันมี170กับ180ก็เลยยังงงๆอยู่ ก็คือสั่งเองไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็แบบให้เขาสั่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจ เออ แล้ว ยังไงต่อ เดี๋ยวเอานี้เอาก่อน แล้ววันนี้ก็มี10คู่ใช่ไหม ก็คือให้เวลา1 ชั่วโมงอะถ้าสมมติภายใน1 ชั่วโมงอะแบบใส่ คอนแทคเลนส์ไม่ได้สักที เขาก็จะไม่ให้คอนแทคเลนส์เรากลับบ้าน แล้วก็ไปลองใส่เองที่บ้าน แล้วก็ ติดตามผลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบคุณไม่ได้ไปต่อ แล้ววันนี้เราก็คือแบบกลัวที่จะไม่ได้คอนแทคเลนส์กลับบ้านใช่ไหม ก็รีบใส่ใส่ใส่ ข้างขวานี่ก็แบบ โหใส่ไม่ได้สักทีอ่ะ แบบ ใส่ตั้งนานก็ใส่ไม่ได้สักทีก็เลยแบบ โอ้ยใส่ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยนางปออะไรอย่างเงี้ยก็กลัว แล้วพอทางขวาใส่ได้ปุ๊บ ทางซ้ายก็มีปัญหา ทางซ้ายนี่ก็แบบ ใส่ไม่ได้สักที ใส่ไม่ได้สักที สุดท้าย เออใช่สุดท้ายก็ใส่ได้ ไม่มีปัญหาอะไร อ้าวอะไรร่วง พอใส่ได้ปุ๊บ เฮ้ยอันนี้ร่วง พอใส่ได้ปุ๊บก็ถามเขาว่า เวลาผ่านไปเท่าไหร่หรอ เขาบอกว่าโอ้ยไม่ต้องไปสนใจดูเวลา แต่เขาก็บอกว่า20 นาทีโดยประมาณ เราก็โอ้โหเก่ง เขาบอกว่าดีแล้วแหละ ก็โอเคก็เก่งแล้ว เพราะว่าบางคนนะแบบไม่ได้เลยนะ แบบกว่าจะใส่ได้อะไรเงี้ย คือแบบโห20 นาทีเหรอ ดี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 จะได้เป็นสถิติหน่อย ก็คือใส่ได้ทั้งสองข้าง 20 นาที แต่เราคิดว่าน่าจะ 25 นาทีนั่นแหละ <laughs> พอใส่เสร็จปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าให้เราอ่ะใส่ข้างขวาเสร็จปุ๊บ แล้วช่วงที่จะใส่ข้างซ้ายปุ๊บอ่ะมันร่วง ไม่ร่วงขาตัวเองนะร่วงไปกับพื้น อันนั้นก็เลยต้องทิ้งเลยใช่ปะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าร่วงบนโต๊ะที่สะอาดอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรก็ใช้จุ่มน้ำยาแล้วก็มาใส่ใหม่ ลองใส่ใหม่ แต่ถ้าสมมติร่วงกับโต๊ะที่ไม่สะอาด หรือว่าร่วงกับพื้นที่ไม่สะอาดอ่ะก็คือต้องทิ้งเลย เพราะว่ามันเป็นแบบ เนาะสายตาคือมันต้องอนามัยใช่ไหม เออนั่นแหละ อันนั้นก็ทิ้งเลย แล้วอะไรกัน เออนั่นแหละไอ้ส่วนที่เหลือก็คือ <laughs> เหลือกลับบ้านมันก็เหลือจำนวนที่ใช่ปะ ก็เหลือกลับบ้านมาแล้วเขาบอกว่าอีก2 สัปดาห์ต้องนัดเวลามาเจอกันเพื่อติดตามผล คือระยะเวลา2 สัปดาห์เนี้ย ตอนใช่ไงเขาก็ถามนะว่าเราอยากจะได้เป็นคอนแทคเลนส์แบบไหนใช่ไหมตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เราเจอกันเราบอกไปแล้วว่าเราอยากได้ขอย้อนนะคอนแทคเลนส์แบบที่ว่าไม่ได้ใส่ทุกวันเพราะว่าปีนึงอาจจะใส่แบบไม่กี่ครั้งเพราะอยากจะใส่แบบว่าแต่งหน้าบ้างหรืออะไรบ้างใช่ปะ เขาก็เลยบอกว่าอ๋องั้นก็สั่งเป็นแบบรายครั้งก็พอรายวันก็พอเนอะเพราะว่าไม่ได้ใส่ทุกวันถ้าใส่ทุกวันก็อาจจะเป็นรายเดือนเอาหรือว่ารายสัปดาห์เอาอะไรเงี้ย เออเขาบอกว่าอะไรอะแล้วก็เนี่ยไอ้ที่10คู่เนี่ยเหลือกลับมาประมาณ8คู่ครึ่งใช่ปะเพราะว่าทำหายไปคู่ครึ่งไอ้8คู่ครึ่งที่เหลือเนี่ย ก็ให้ลองมาใส่ระยะเวลา2สัปดาห์ ให้หาโอกาสใส่ให้ได้มากที่สุด และครั้งแรกที่ใส่ก็คือต้องใส่สัก4ชั่วโมงนะ ครั้งที่2ที่ใส่ก็คือครั้งที่2 3 4ก็คือบวกเพิ่มเรื่อยๆทีละ2ชั่วโมง แล้วก็ห้ามใส่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าสมมติวันแรกครั้งที่แรกใส่อ่ะ4ชั่วโมงครั้งที่2ใส่ก็4บวก2เป็น6ชั่วโมงครั้งที่3ก็เป็น8ชั่วโมงเป็น10ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ใช่มันก็ใส่แค่ตอนวันใช่ปะตอนก่อนนอนมันก็ต้องถอดออกอยู่แล้วเนอะปะ ไอเราก็แบบ ตอนแรกนึกว่ากล่องละคู่ที่แท้กล่องนึงอะมัน5ข้างไง เออแล้วสายตาเรามันไม่เท่ากันเนาะ1 18กับ17มั้ง เออนั่นแหละเราก็ไม่รู้มันคืออะไรพยายามดูในอินเทอร์เน็ตพยายามสั่ง มันก็ไม่ได้อะวะ <laughs> มันก็ไม่ค่อยเท่ากัน สงสัยแบบต้องสั่งผ่านร้านเขาอะไรเงี้ย เออนั่นแหละเดี๋ยวครั้งถัดไปที่จะไป นัดถัดไปก็คือวันที่25พฤศจิกาเนาะวันนี้8 8บวก14 ก็พอๆกันหายไป วันหนึ่งนั่นแหละก็2สัปดาห์พอดีแล้ว แต่เนี่ยวันนี้วันที่อะไหร วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมวันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันอังคารอังคารถัดไปนู้นน่ะอังคารถัดไปอังคารหน้าเนี่ย จะไปเที่ยว เวียนนาออสเตรีย ก็จะพยายามหาโอกาสหัดใส่คอนแทคก่อน ว่าจะใส่คอนแทควันอะไรนะ เนี่ยก็จะพยายามนั่งนับก่อนนะว่าอะถ้าสมมติวันพุธใช่ไหม วันพุธคือเข้างานเที่ยงอะ แล้วตอนเช้าต้องไปหาหมอเบาหวานกับพี่คิดเนาะก็กะว่าเดี๋ยววันพุธอะ จะไปหาหมอ8 โมงถ้า มีเวลาทันก็จะลองใส่วันพุธ แล้วก็วันศุกร์เผา ศพพ่อ ไม่ใช่เผาศพวันศุกร์นี่คือวันฝังศพพ่อ อาจจะลองใส่ แล้วก็วันเสาร์ อาจจะลองใส่แล้วก็อาทิตย์อาจจะลองใส่4วันนี้อาจจะลองใส่ แล้วก็ วัน อังคารไปเที่ยวไม่น่าจะทัน ถ้าจะลองใส่คือต้อง ลองใส่ช่วงรอขึ้นเครื่อง <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่ามีเวลาหรือเปล่าแล้วเขาบอกว่าให้ใส่ก่อนแต่งหน้าด้วยนะเพราะว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วใส่มันจะแบบสกปรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือมือเราสกปรกหน้าเราสกปรกอะไรอย่างเงี้ย สีใช่ไหม วันอังคารนี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาใส่หรือเปล่าเพราะว่าไปขึ้นเครื่องก็ไปตั้งแต่เช้าอะตีสี่ตีห้าเอ้ยตีห้าสิเพราะว่าต้องขับรถไป สนามบินใช่ไหม เดี๋ยวต้องดูก่อน ไปดูมาแล้วก็อาจจะ อยู่บนเครื่อง2ชั่วโมงนี่อาจจะ ถางตาใส่คอนแทคเลนส์ให้ได้ภายใน2ชั่วโมง <laughs> ก็น่าจะใส่ได้นะมีเวลาตั้ง2ชั่วโมงใส่ข้างนึงเสร็จแล้วค่อย แต่ก็อย่าทำตกกับพื้นอะไรไม่งั้นเดี๋ยวซวย ต้องพยายามใส่อ่ะ คือศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะพยายามใส่3วันแล้วกันนะสัปดาห์นี้จะพยายามใส่3วัน แล้วก็วันอังคาร4วัน อังคาร16 17 18 19กลับมาวันศุกร์ใช่ปะ กลับมาวันศุกร์ อ่ะประมาณ7อัน ประมาณ7คู่ อ้าวต้องลองใส่ 19 20 21 22 3 4คือต้องเหลือไว้สักแบบ เดี๋ยวต้องขี้โกงแน่ๆเลยเพราะว่ามีทั้งหมด8คู่ใช่ปะแล้ว8คู่ต้องลองใส่แบบ2สัปดาห์แล้วแบบเดี๋ยวต้องเขาบอกว่าคู่หนึ่งใส่แต่ต้องแอบเก็บไอ้คู่ที่คู่แรกอะเอาไปใส่วันที่2เพราะว่ามันใส่ได้แค่4ชั่วโมงเองแล้วเราก็แบบเป็นคนหมายถึงรักสะอาดกับมือตัวเองด้วยนะ อย่าทำนะอย่าทำแต่มันน้อยอะ ถ้าหัดให้ชินต้องหัดใส่บ่อยๆเนาะ นะไม่ก็แบบอย่างเงี้ย แต่ด้วยความถ้าเราพยายามอดกลั้นเนาะจุ๊บใส่ไปปุ๊บกดแปะติดมันก็จะติดใช่ไหม คือมันยากเพราะว่าคอนแทคเลนส์มันเป็นแบบว่าใสมากใสแบบว่าอยู่ในน้ำกูยังแบบคอนแทคเลนส์อยู่ไหนวะคือแบบเปิดแพ็คมาแล้วแบบคอนแทคเลนส์อยู่ไหนมันใสมากใสเหมือนน้ำ แล้วเวลาจะออกจากตาคือ มันขนาดใหญ่กว่าไอ้ตาสีดำนิดเดียวแบบ อยู่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยกลัวดึงลูกตาตัวเอง ก็ไม่มีอะไรก็คือนั่นแหละครั้งต่อไปก็เป็นการแบบว่าตรวจว่าจะผ่านไม่ผ่านครูตรวจนักเรียนว่า เขาบอกว่าวันที่นัดน่ะต้องใส่มาด้วยนะว่าอย่างต่ำ1ชั่วโมงนะใส่มาก็ เพื่ออย่างวะลืม เพื่อแบบมีอะไรเปลี่ยนมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะสั่งให้เราประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้ลองดูสั่งออนไลน์แต่แบบ คิดว่ามันน่าจะสั่งเฉพาะร้านมากกว่าเพราะว่า ดูค่าสายตรงค่าสายตาซ้ายขวาก็สั่งได้แต่แบบมันไม่มีขนาด 1.7 1.8 อะไรไม่รู้อะต้องให้เขาสั่งให้อะ คือแบบเหมือนผูกขาดกับร้านเขาโดยเฉพาะเหมือนกันนะเพราะว่า ดูแล้วแบบ ไม่เข้าใจแต่ต้องรอใบ เขาถ้าเป็นยาก็คือใบสั่งยาอันนี้ใบสั่งคอนแทคอะ คือเขายังไม่มีให้แต่มันก็สามารถดูรายละเอียดข้างกล่องได้ใช่ปะ แต่ไอตรงที่18กับ17นี่ก็คือไม่เข้าใจเลยมันคืออย่างวะเพราะว่าลองสั่งอีกเว็บหนึ่งอีกร้านหนึ่งอ่ะมันไม่มีให้ตรงให้กรอกตรงนั้นไง แล้วไอขนาดคอนแทคเลนส์อ่ะมันก็จะห่างกันไป 0.1 มิล
Hela dagen.
ว่าจะลองสั่งอะไรแต่แบบ
Va?
ไม่เอาดีกว่ากลัวแบบ
Pratar du med?
ไม่โอเคอะไรเงี้ยเนาะ ก็มีเท่านี้นะ ไปละ